ผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสครับงานแก้ไขปัญหา ควันดำวิ่งไม่ออกวิ่งอืดนะใน Isuzu d-max อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ปัญหาเกิดจากอะไรครับผม Isuzu d-max เร่งอืดๆนะครับ มาดูค่าหัวฉีดสูบ ที่หนึ่งนะ รั่วนะครับ แล้วก็สูบสองกับสี่ตันนะ ค่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันไม่สวยนะแล้วก็ ดูอากาศนะ intake air ก่อนที่ยังไม่ซ่อมนะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราซ่อมเสร็จ มันจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับสำหรับค่าอากาศนะครับ ตอนนี้นะ ออกมาวิ่งทดสอบดูนะครับแล้วก็จับค่าสดนะฮะโดยใช้เครื่องสแกนนะครับ วิ่งไปวิ่งมา น้ำมันหมด <laughs> อ่ะไม่เป็นไรกลับถึงอู่อยู่แล้วสบายนะครับ แต่ประเด็นคือนะคันนี้ อ่าหลังจากเราล้าง แอร์ โฟร์ ดูนะฮะว่ามันเกิดจากอะไรทำไมรถคันนี้วิ่งอืดแล้วก็มีควันดำนะครับ แล้วก็ อากาศนะค่ามันไม่ได้นะครับ ค่าไม่ได้ คันนี้น่าจะมีอะไรที่รั่วนะครับหนึ่งท่อแตกสองอินเตอร์แตกนะครับ ต้องดูนะครับ ต้องดู คันนี้เดี๋ยวผมกลับไปเช็คหนึ่งเลยอินเตอร์นะ ว่ามีปัญหาหรือไม่นะรถมันจะวิ่งอืดผิดปกตินะครับแล้วก็ควันดำนะควันดำออกข้างหลังนะครับ เยอะมากนะโอ้โหเป็นลูกๆเลยนะ อ่ะ คันนี้น่าจะเกี่ยวกับระบบอากาศนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับรอตามนะมันจะจบไหมนะคันนี้คลิปสั้นๆไม่ยาวมากแก้ไขปัญหา ง่ายๆไม่ยากนะครับ นี่แกะกันชนออกมาแล้วนะตัวที่เป็นปัญหามาดูนะครับนี่ ตรงนี้เป็นรอยแตก ข้างล่างยิ่งเห็นชัดเลยนะฮะเห็นไหม รอยแตกของอินเตอร์นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ คันนี้ใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวสั่งอะไรใหม่มาเปลี่ยนให้ โอ้ยถอดออกมาแล้วไงมันดูสภาพอินเตอร์แตกนะฮะเวลาอัดไปเนี่ยควันออกเป็นลูกๆดำนะอากาศมันเข้าเยอะนะ ควันดำไม่พอ กินน้ำมันเชื้อเพลิงหนักนะฮะ กินน้ำมันเชื้อเพลิงก็คือควันมันดำนั่นแหละนะครับ เกิดจาก อินเตอร์แตกนะฮะ เมื่อกี้ตอนตรวจเช็คเริ่มต้นนะเราก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ชัดเจนนะครับ มันเสียงดังคล้ายๆเทอร์โบนะหรือว่าอากาศมันเข้าเยอะนะครับ เนี่ยกำลังประกอบให้อยู่นะ ตรงนี้ เอฟ ซี เขาไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับแต่อาการก็ยังดังเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมนะเราสังเกตได้นะครับ มาถึงเราเราก็จับ ล้างอะไรนะแอร์โฟก่อนนะเพราะค่าอากาศมวลอากาศมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ซอใหม่ใส่เข้าไปแล้วนะ นี่ดูฝั่งนี้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ คันนี้ ที่มีก็คือหัวฉีดสูบสูบสี่นะ จ่ายน้ำมันหนานะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนอินเตอร์ไปแล้วลองดูนะว่าค่าของหัวฉีดจะดีขึ้นไหมนะครับ อากาศ สำคัญนะจะว่าไม่สำคัญนะกับการทำ รถนะฮะคือ อากาศ ที่จ่ายหนานะครับทำให้กล่องนะครับรับรู้ แล้วก็สั่งจ่ายน้ำมันตามนะครับ ประเด็นคือรถไม่วิ่ง ควันออก หลังเป็นลูกๆเลยสำหรับคันนี้นะอ่ะ เดี๋ยวรอตามนะครับ คันนี้นะฮะ เอามาวิ่งนะครับ วิ่งดีเลยนะ กดคันเร่งเหยียบพุ่งปูดๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็มองดูด้านหลังนะควันไม่มีแล้วนะครับ ตอนที่ออกมาลองเบื้องต้นนะ เวลาเรากดคันเร่งรถวิ่งอืดนะฮะแล้วก็ ควัน ดำนะไหลออกเป็นลูกๆเลยด้านหลังท่อไอเสียนะครับมองไปในควันกบถนนเลยนะฮะ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวผมจะวิ่งลองอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เผื่อมันมีไฟตัวอื่นเด้งขึ้นมาอีกที่ไม่ใช่ เอ บี เอส กับ ถังน้ำมันนะครับ คันนี้น้ำมันเชื้อเพลิงหมด <laughs> คันนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับอัตราเร่งดีเลยนะฮะรถลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ อืม นี่แหละนะปัญหานะบางที เอฟ ซี นะครับโทรมาสอบถาม แก้ปัญหาควันดำนะครับ เราก็บอกต้องดูหน้างานอย่างเดียวนะฮะถ้า ไม่เจอหน้างานก็พูดลำบากเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าเหมือนที่ เอฟ ซี พูดโทรโทรมาถามเราแหละ นะ คันนี้ ตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นที่พวกอ่า ท่อรั่วไม่ดีนะฮะหรือว่าปลายหัวฉีดนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะเป็น อินเตอร์แตกนะครับทำให้ควันมันดำนะครับ อ่ะปัญหาถูกแก้ไขเรียบร้อยนะสำหรับ d-max คันนี้นะฮะ ครับสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะครับ อ่ะ ก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะฮะกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะฮะ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ อย่าดูอย่างเดียว <laughs> วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ